ข้าแต่คงคา ลูกขอวันทา ด้วยประทีปกระทง พระแม่คงคา มีความเมตตาต่อลูกสูงส่ง กายจึงยืนยง ชุ่มชื่นยืนนาน พระแม่คงคากำเนิดจากฟ้า โปรยปรายลงมาเป็นกระแสธาร เกิดเป็นแม่น้ำหลายนามขนาน ปิงวังยมน่าน คือเจ้าพระยา ท่าจีนตาปี นครชัยศรี โขงชีมูล ห้วยหนองคลองบึง จนถึงแก่งกังวาน น้ำใต้บาดาล อีกทั้งประปา ลูกๆ ทั้งหลาย เดินทางค้าขาย สำเร็จกิจจา นำน้ำมากิน นำน้ำมาใช้ ได้ดังอารมณ์ ยามร้อนประพรม ชุ่มชื่นกายใจ ชำระมลทิน โสโครกทั้งสิ้น สะอาดสดใส ผุดพองพราวตา และเลิศวิไล แม่น้ำรับไว้ สกปรกโสมม น้ำเน่าน้ำเสียเรือนชาน ซักผ้าล้างจาน เททิ้งทับถม ไหลลงคงคา ธาราระทม สารพิษสะสม เน่าคลุ้งฟุ้งไป วันนี้วันเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่นเป็นสุขสมัย ลูกจัดกระทงประสงค์จงใจ นำมากราบไหว้พระแม่คงคา เทวาทรงฤทธิ์ซึ่งสิงสถิตทุกสายธารา ทั้งผีพรายน้ำอย่าซ้ำโกรธา ลูกขอขมาอโหสิกรรม ทำกิจใดๆ อุทกภัย อย่าได้เติมซ้ำ อย่าพบวิบัติ อย่าขัดระกำ อย่าให้ชอกช้ำ น้ำท่วมพสุธา อย่าให้ชีวิตต้องปลิชีวา พระแม่คงคา รับขมาลูกเทอญ